การ์ดคอลเลกชันใหม่สไตล์ดอกไม้ของ Manita Wedding เป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดู detail กันค่ะว่าเป็นยังไง การออกแบบอะค่ะ เราก็จะเน้นความ modern แล้วก็มินิมอลนะคะ มันจะเป็นสีพื้นเรียบๆเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ จะมีดอกไม้เล็กๆ อยู่ทางด้านล่าง เราก็จะมีการแทรกเทคนิคพิเศษที่เป็นปั๊มฟอยล์เนี่ย นอกจากว่าจะอยู่ตรงชื่อที่เป็นโลโก้แล้วเนี่ย ก็จะยังอยู่ตรงที่เป็นดอกไม้ด้วยทำให้ตรงเนี้ยงานของเราเนี่ยดูพิเศษมากยิ่งขึ้นนะคะ คือเรามีการปั๊มนูนนะคะที่ตัวลายการ์ดทำให้มันพิเศษแล้วก็ดูพรีเมียมยากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะออกแบบสไตล์เดียวกันค่ะ แต่ว่าข้อความก็จะมีรายละเอียดแล้วก็ detail เพิ่มมากขึ้นด้วย ก็ยังเน้นเอาเทคนิคปั๊มฟอยล์สีทองนะคะ เข้ามาร่วมกับดอกไม้ค่ะ แล้วก็ปั๊มตรงโลโก้ชื่อบ่าวสาวด้วยที่ด้านหลัง ตัวนี้นะคะเราก็ใช้เป็นกระดาษลักซ์เลย เพราะฉะนั้นก็จะมีความหนามากๆถึง 1,700 กรัมเลยนะคะยังไม่จบนะ ยังมีตัวซองด้วย แล้วก็เราเพิ่มเทคนิคพิเศษนะ นอกจากปั๊มฟอยล์ที่ข้างนอกแบบนี้นะคะ เป็นโลโก้แล้วก็มีเส้นตรงนี้นะ เราก็ยังมีกระดาษ liner แบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะออกเป็นโทนสีเดียวกับการ์ดเลยค่ะ ก็จะทำให้ซองของเราเนี่ยดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบการ์ดสไตล์นี้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจการ์ดใหม่ๆของมานิตานะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ